สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะ เข้ามา subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าด้วยนะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย วันนี้นะคะ หงก็จะมาดูดวงความรักนะ ความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมถุนหรือว่ามิถุนนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ ดูได้นะคะ แล้วก็การดูเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อย่าไปซีเรียสนะคะ มันขึ้นอยู่กับพลังงานในแต่ละครั้งว่าจะไปจูนตรงกับใครบ้างนะ โอเคค่ะ ก็ไปดูชาวราศีเมถุนกันนะ ก็คือผู้ที่เกิดนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ ก็คือราศีเมถุนนะคะ ของหงจะดูแบบตะวันตกนะ แต่ก็ดูได้นะคะ ลัคนาก็ดูได้ ทีนี้จะมาดูกันนะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อ่า เราจะมาดูกันนะ วันนี้จะดูให้ชาวเมถุนนะคะ ดู อ่า คนที่กำลังคบกันนะ คนที่แต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้ว แล้วก็คนโสดนะคะ หงจะพยายามนะคะ ให้มีรายละเอียดมากขึ้นนะ ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเวลานะคะที่ทำนะ แต่ก็อยากทำให้เพื่อนๆนะคะ อ่า มา มาดูกันนะว่าชาวราศีเมถุนนะคะ อันแรกนี่ขอดูของคนที่กำลังคบกันคุยกันอยู่นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ่า มาดูกันนะคะ จะมีนะคะ Justice Page of Wands Seven of Wands นะคะ Seven of Wands อย่าแรงมากไฟกลัวจะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ The Emperor Judgment Two of Wands เก้าถ้วย สองถ้วย แล้วก็สี่คทานะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ สำหรับคนที่กำลังคบกำลังคุยกันนะคะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะ มันเหมือนตอนนี้คุณอะรู้สึกว่ารอเขามานานแล้วอะ คนที่คบคนที่คุยกันอยู่เนี่ยนะคะ ขี้เกียจรอแล้ว ต้องการ จะพูดแล้วนะคะ ต้องการที่จะต้องเคลียร์นะคะ อยากจะเคลียร์กัน อยากจะคุยกันกับคนที่คบคนที่คุยนะคะ ดูเหมือนเบื่อละ เบื่อที่จะรอนะ ไม่ไม่ต้องการรออีกแล้วนะคะ คนที่คุณออยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ คนคนนี้น่าจะเป็น เป็นคนที่อาจจะอยู่ไกลๆจากคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ วัยวุฒิมากกว่าคุณก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นคนที่อาจจะเคยผ่านเมืองนอกเมืองนามา หรือเป็นคนที่เคยเรียนต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในบริษัทต่างประเทศ เป็นข้าราชการก็ได้นะ ที่เกี่ยวกับทำงาน ข้าราชการกระทรวงทบวงกรมอะไรพวกนี้นะคะ ทำได้เหมือนกันนะ หรือจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงและดูดูดีนะคะ โปรไฟล์ดีมากนะ คนคนที่คุณคบเนี่ยนะ เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ เขาเป็นคนที่มี friendly อ่ะ เป็นคน friendly อ่ะ เขาเรียกว่ามีมิตรสัมพันธ์ดี ใครๆก็อยากจะเข้าหานะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ มีเพื่อนเยอะนะ ต้องไปกินไปดื่มกับเพื่อนบ่อยๆด้วยนะคะ คุณเองก็เลยแบบ ก็เกรงๆเหมือนกันนะว่าไปออกสังคมบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปเจอไปเจอใครเข้าหรือเปล่านะ มันเหมือนคุณเองอะคะมีความพยายามอยู่นะเนี่ย เหมือนอยากให้เขาเนี่ยมาตกลงกันนะมาคุยกันได้แล้ว Justice นะคะว่าคบกันมานานแล้วเนี่ยจะเอายังไงนะขี้เกียจรอแล้วนะคะ นะแล้วก็ต้องการที่จะมี commitment นะอืม นะคะคุณเองเนี่ย รู้สึก ถูกอกถูกใจกับคนคนนี้มากแล้วเขาเองเขาก็ถูกอกถูกใจกับคุณมากๆเหมือนกันนะเป็นคู่กันน่ะนะชอบกันจริงๆแต่ว่าถามว่าคนคนนี้เขาก็มีตัวเลือกเหมือนกันนะเขาก็มีมีมีคุยกับคนอื่นเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวแล้วคุณเองก็รู้สึกว่า อืมมันไม่ใช่มันมันเนิ่นนานมาพอสมควรแล้วแล้วคุณเองไม่อยากจะอยู่ในสถานะแบบนี้ต่อไปอีกนะคะมันเสียเวลานะหงมองว่าคุณเองอาจจะมี action อะไรบางอย่างหรือทางเขาเองอาจจะมี ข่าวคราวหรือว่ามี message มี contact มาถึงคุณนะคะในเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การแต่งงานนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเห็นว่ามันจะมีการ commitment มีการแต่งงานกันนะคะมันมี justice ด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะได้รับข่าวสารหรือว่าอาจเขาอาจจะขอแต่งงานกับคุณก็ได้นะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้หลายกรณีแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะได้ร่วมหอลงโลงกันหรือว่ามี commitment นะได้ลงหลักปักฐานกันนะคะเออตรงนี้เนี่ยหงมองว่าน่าจะได้ข่าวดีอยู่นะเออแล้วคุณเองก็แต่ว่าหงมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้นะ ระหว่างคุณสองคนเนี่ยดูเหมือนคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพยายามหรือว่าค่อนข้างที่จะ take action มากกว่าเขานะคะ หมายถึงว่าในการที่จะ take care ดูแลเอาใจใส่หรือว่าคอยติดต่อคอยอ่าคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองก็รักเขาอะนะ เออ หงก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีคนเข้าหาเขาเยอะ แล้วแถมยังชอบเปิดตัวชอบคุยคนนั้นคนนี้นะ มันก็เลยทำให้สอดมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เผื่อไปเจอใครอีกนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเร็วๆนี้คุณสองคนจะมีการคุยกันในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การจัดงาน การแต่งงาน แต่งงานแบบถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ มีการจดทะเบียนเลยนะคะ Justice เนี่ยนะ เอ่อ มองแล้ว ถึงแม้ว่าหงมองว่า ถึงแม้ว่าเขาจะคุยกับใครหลายคนนะคะ แต่ว่าคนที่เขาแฮปปี้หรือว่าคนที่เขาชอบมากจริงๆก็คือคุณนั่นแหละนะ เออ มันไม่ใช่ใครอื่นเลย แล้วก็คือเขาก็รู้แล้วแหละว่าสิ่งคนอื่นที่เขาคุยมาเนี่ยนะ มันไม่ใช่เลยนะคะ เนื้อแท้จริงๆแล้วคนที่ดีที่สุดหรือว่าคนที่ดีกับเขาที่สุด หรือว่าเป็นคนที่มีคุณลักษณะที่ตรงที่ใช่เนี่ยก็คือคุณนะคะ มันเหมือนตอนนี้มันมี judgment อ่ะ มันเหมือนเขาตกผลึกเขารู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่นะคะ เขาเองอาจจะตัดสินใจเร็วๆนี้ว่าจะมีการขอคุณแต่งงานหรือขอคุณ commitment เร็วๆนี้นะคะ สำหรับคนที่คบคนที่คุยตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มนะ ตามหน้าไพ่นะคะ อย่าไปซีเรียสนะ บางคนบางคู่ก็อาจจะกำลังคุยกันคบกันนะคะ บางคู่อาจจะตอนนี้ขอแต่งงานแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามัน มันมีไพ่แบบฉลองก็เรียก Two of Cups อย่างเงี้ยนะคะ Justice นะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่กันคนละที่ก็มีนะคะ สำหรับคนที่อยู่กันคนละที่นะ หรืออยู่คนละประเทศนะคะ ก็อาจจะต้องรอหน่อยนะ แต่หงมองว่าคุณเองน่าจะอยากจะลงรูป อยากจะมี commitment แล้วอะ เพราะว่าคบกันมานานแล้วก็ไม่อยากจะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาอีกด้วยนะคะ ก็มองว่าคนที่กำลังคบกำลังคุยเนี่ยนะ มีแนวโน้มนะคะ ที่จะตกลงปรงใจร่วมหอลงโลงลงหลักปักเสาแต่งงานกันหรือว่ามี commitment นะคะ คุณจะได้ข่าวเร็วๆนี้ หรือเขาจะส่งข้อความมาคุยกับคุณนะ หรือคุณเองอาจจะคุยกับเขาก็ได้นะคะ มันอาจจะ vice versa ได้นะคะ สำหรับคนโสดนะ คนที่ยังไม่มีคนคบ ยังไม่มีคนคุยนะคะ เร็วๆนี้เนี่ยนะ หงมองว่าคุณเองจะกำลังเจอคนที่ใช่ คนที่จะเข้ามาถูกอกถูกใจคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีการคุยนะคะ น่าจะคุยจากทางออนไลน์นะ มีการคุยกันแล้วก็ได้พบได้เจอกันนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆนะ อาจจะอยู่คนละจังหวัดไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะ แต่ว่าคุณเองค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะ รู้สึกคุยแล้วถูกอกถูกใจนะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วนะคะ สำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร แต่ว่าคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาคุยกับคุณคนเดียวหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาอาจจะคุยหลายคนนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูท่าทีเขาไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนนะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะว่าดูแล้วเหมือนคนคนนี้เขาก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ เขาอาจจะคุยกับคนละคุยกับคนหลายคนนะคะ ทีนี้ไปดูคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วนะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ หงมองว่า ตอนนี้เหมือนคุณเองอะรู้สึกว่าคนรักหรือว่าคู่รักของคุณน่ะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเลยนะคะ เหมือนคุณใช้ชีวิตอยู่คนเดียวต้องรออยู่คนเดียวหรือว่าใช้เวลากับตัวเองเยอะนะ คู่ของคุณเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีต้องไปงานสังสรรค์นะ มีงานปาร์ตี้ มีงานสังสรรค์เลี้ยงส่ง เลี้ยงต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับเขายุ่งยุ่งอยู่กับสังคมของเขาจนไม่มีเวลาให้กับคุณนะ คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเรียกร้องหรือว่าอาจจะต้องมีการคุยกันนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะว่าเออทำไมงานอะไรมันเยอะปานนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีเวลาให้กันไม่ได้คุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เขาเนี่ยเข้ามาดูแลคุณบ้าง เข้ามาใช้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนบ้างไปเที่ยวไหนกันบ้างสองต่อสองอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ดูเหมือนกับยุ่งวุ่นวายไปกับปาร์ตี้หรือว่างานเลี้ยงของบริษัทหรือว่าในเรื่องในเรื่องของงานของเขานะคะ ฉลองโปรเจกต์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยประจำเลย จนไม่มีเวลาให้คุณนะ คุณเองก็เลยคิดว่าอยากจะคุยกับเขาว่ามันจะต้องแบ่งเวลาให้กันบ้างไหมอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้หงขอขยายให้ว่าถ้าคุณไปคบอ่ะคุณไปคุยนะคะกับคนรักของคุณหรือคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วเนี่ยเขาจะมีท่าทียังไงนะความสัมพันธ์มันจะดีพัฒนาขึ้นไหมคะนะ นะคะมันจะมีไพ่นะ มีอ่า Queen of Pentacles นะคะ มี Knight of Pentacles มี Four of Cups นะคะ เห็นไหมคะ ท่าทีของเขานะ อ่านะคะ แล้วก็ The World นะคะ The World นะ อย่าไปซีเรียสนะคะ หงมองว่า ถ้าคุณเนี่ยคุยกับเขาเนี่ยนะ เขาเองเขาก็จะรับฟังแหละนะคะ แต่เขาอาจก็ก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะ ได้แต่รับฟังนะ คือเหมือนมันจำยอมต้องรับฟังเพราะคุณเป็นคู่รักกันนะนะ เขาก็ต้องฟัง แต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ โฟกัสเรื่องงานมากนะคะ พอเขามีคุณแล้วเนี่ยก็คือเขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนหวาน เป็นคนที่ take care ดูแลเขาแบบนี้ดีแล้วนะ คุณเป็น The World คุณเป็นอ่า Queen of Pentacles นะคะ คุณมีความอ่อนหวาน แล้วคุณเองก็มีความฉลาดนะ เข้าใจเข้าอกเข้าใจเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้มันเหมือนเขาเองต้องรีบ speed ต้องรีบทำมาหากินอะนะ อะไรที่มองแล้วเป็นเงินเป็นทองเนี่ยก็ต้องรีบทำนะคะ หรือว่าการที่เขาไปปาร์ตี้เนี่ย คือเขาอาจจะต้องใช้ connection นะคะ เขาไม่ได้อยากจะไป แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันต้องหวังพึ่ง connection ในการทำมาหากิน หรือว่าการติดต่อประสานงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะแบบว่ามันก็ยากนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าเขาไม่ได้ไปมีคนอื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าเขาอาจจะไปงานเลี้ยงไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็น the world นะคะ คุณเนี่ยเขามีความสุขแล้วกับการที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ แต่ตอนนี้ที่เขาต้องโฟกัสก็คือเรื่องการทำมาหากิน ยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ณ สถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองอาจจะทำท่าแบบเฉยๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่คุณขอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสนะ เขาเนี่ยรักคุณนะคะ แล้วเขาก็ happy กับการที่คุณดูแล take care เขาแบบนี้นะ แต่สิ่งที่เขาต้องโฟกัสคือเขาเป็นห่วงในเรื่องของการทำมาหากินหรือในเรื่องของเงินทองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะสำหรับคนที่ มีชีวิตคู่แล้วรู้สึกว่ามันจืดจางหรือว่าเขาไม่ใส่ใจอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาต้อง ไป take care นะ ดูคิดในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์มีแนวโน้มจะได้แต่งงานนะ จะได้มี commitment นะคะ ส่วนในคนโสดเนี่ยนะ ก็จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่นะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาให้คุย ให้เริ่มต้นมีความสัมพันธ์กันนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ กำลังไปโฟกัสในเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็ชาวเมถุนมีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะ แล้วก็ไปพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ